เวลาได้มาถึงแล้ว นี่เป็นทางเดียว ฉันไม่รู้ว่าฮิคารุมีเทคนิคอะไรในการจัดการเจ้า แต่ข้าจะช่วยเจ้าให้ได้มากที่สุด ไม่ต้องเป็นห่วงยามิโกะ ข้าจะจัดการเขา
ในนี้มีอะไร ไม่มีอะไร แล้วก็สวัสดีครับ พบกับเรา Ohm-Summon นะ วันนี้เราอยู่ที่เกม Aragami part ที่ part ที่อะไรก็ไม่รู้ดูใต้คลิปเอาละกันนะ ลืม
<laughs>
อ้าว ข้างบนคิดว่าเข้าข้างหน้าได้ อืม ไม่ตื่น ไม่ตื่น
โอ้
เฮ้ย เห็นลูกกระตาด้วย ใช่ไหม รู้ใช่ไหม
เขาอยู่ที่นี่อืมแปลยังไงดีเนี่ยทหารเวลามาถึงแล้ว
ฟักดาบพวกมา
ไปมาได้ไกลมากแต่มันจบลงแล้ว
ข้างหลังน่าจะเป็นโล่ เฮ้ย เมื่อกี้ตกใจตัวเองนะวาร์ปได้
อืมนี่นะ Aragami มันมีอ่าลูกแก้วอยู่บนหลังของที่เขารู้ปกป้องตัวเขาอยู่เจ้าต้องทำลายมันแต่เดี๋ยวก่อนยังมีบาเรียอันที่สองปกป้องมันอยู่บริเวณนี้ด้วยเจ้าก็ต้องจัดการมันด้วยเช่นกัน
อืม แต่เดี๋ยวก่อน เมื่อคัมภีร์อยู่ข้างหลังนั่นลืมเอา เอ้ย ชิบหาย
โอ้แต่คัมภีร์
<laughs> ดูม้วนคัมภีร์เพลินอะ เฮ้ยเฮ้ยแสงมา
มันเล่นยากนะ
ทีเลือฝากด้วย เฮ้ย เต็มเต็มเลยนะตรงนั้นอะน่ะเต็มเต็ม แล้วก็เป่า เออ
มันต้อง stealth อะถ้าจะให้ง่ายเนี่ย
จัดไป stealth ใช่ไหม โหมด stealth เต็มที่เลย แล้วก็ถ้ามันมาตรงนี้ก็เจอของดีเข้าไปสักหนึ่งดอก มามามา
เฮ้ยเชี่ยละอุ้ย
ดิ้ง มาเลย เอาโอไปอยู่นะทำไมแล้วลูก
เฮ้ย เสียหาย
อ๋อ ลูกแก้วตรงนั้นนี่เองเห็นแล้ว เอาชิปไปไม่ได้
ให้ stealth ก็ได้วะ stealth ยากนักก็
เอาลูกแก้วตรงนี้ยังไม่ปลดล็อกอ่ะ
ปลดไม่ปลดเหรอไม่ปลดงั้นก็จัดการมันเลยอ่ะ
ฮะ
จัดการมันเลยไปแทงข้างหลังมันอ่ะมั้ง
คิดดีแล้วเหรอ
ปีแล้ว
แล้วมัน มันอยู่ไหน มันอยู่นั่น สโลว์ทำไมวะ เฮ้ยเฮ้ย เอาได้ของขนาดอย่างนี้สมอะไรล่ะเฮ้ยเฮ้ยยังยัง ยังรอดอยู่ เฮ้ยไม่เห็นจริงดิ เนียน <laughs> โอ้ my god ได้
อู้
อย่ามาตรงนี้นะ เฮ้ย
แล้วไอเรานี่แหละ
ไม่ได้มองข้างหลัง สงสัยต้องเล่นสักสิบรอบอะพอจะผ่าน
ฮะ
เออไปตรงไหนนะอ๋อทำลูกแก้ว ลงไปเรื่อยก็ได้นะ ไม่วิ่งไปเลยอะ
ไม่เราจะต้อง จัดการมันด้วยกัน
เอ้ยข้างหลังข้างหลัง
ก็เห็นแล้ว อุ้ยรอดได้ไงวะน่ะ
อ๋อค่อยๆเดิน เหรอ ตรงนั้นมันแสงไม่ใช่เหรอ
จัดการมันเราต้องฆ่าบอสด้วยไหม
อ๋อข้างหลังมาแล้ว
เอาซะเอาซะลุ้น
มาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอโอ้จะขึ้นอ่ะจะขึ้นอ่ะ
โอ้โหแสวงสว่างพิฆาตเต็มเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่ให้วะ
รอดรอด
รอดได้ไงวะ
เฮ้ยเอาอีกแล้วข้างหน้าข้างหลังเลยตัวธรรมดาเด้อตายไม่ได้
ตายตาย
<laughs>
มั่วมากเออ
เออเรียบร้อย
เอาดีๆเถอะ
เอาดีๆใช่ไหมโอเค ดีๆต้องเงียบๆ เฮ้ยไม่เงียบไม่ได้แล้ว อย่านะเออ ขอขอตัวนี้อย่างนั้นแล้วมันก็เห็นป๊าบทันทีแล้วก็ตาย
ทำไมเร็วอะ
<laughs> แพ้ดาบคู่
ไม่เห็นหรอก
เงียบเก็บข้างบนข้างหลังข้างหลัง
เอ๊ะแล้วมันใช้ใช้ท่ายังไงนะ
มาแล้ว ถ้ายังไงก็แค่ฟันดาบคู่มา เออคือทำอะไรครับนั่น อืม เมื่อกี้จะทำอะไรล่ะ
ฆ่ามัน ไอ้วืด มันเล่นยากเว้ย
อืม มันยังมีเกาะอยู่ไม่ใช่เหรอ
จัดการเกาะก่อนข้อหนึ่งคือไปปิดปิดสวิตช์ข้างบนก่อน
อ่าฮะ
ปิดสวิตช์เสร็จปุ๊บ barrier ล้อมรอบตัวมันจะเปิดเราถึงจะแทงมันได้ไม่ได้แดกหรอก อ้าว
เหรอ
เอาดิ
แหลกเต็มที่เลยไม่เหรอ ไม่เป็นไร
<laughs> ไม่ขาดคำ ไม่ใช่ละมันต้องอย่างนี้ดีกว่า ขึ้นบันไดเลยเหรอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว อืม
สเตล
อืม
เอ้าไม่พ้นมันมาไวเว้ย
ไม่ไหวแล้ว
สเตล สเตลบ้าเลย
โอ้ยไอตัวนี้มันมาโคตรเร็วเลย
อืม
อืม มามาเรื่อยๆเลยมา ระวัง เอ้ย
อื้อ โดนลุม
เออ โอเคจุดนั้นก่อนสินะโอเคงั้นก็จุดนั้น
แยกกันไปเลยแล้วกัน
ชิป
ยกค่าก็ได้อะยอมละ
หน้าฟ้านี้สวยสวยเนาะข้างหน้า
เอาแล้วตายแล้วเหรอเนี่ย
เออ อันนั้นมันยัง
เอ้า
ข้างหน้าแล้วก็ลูกไฟด้วยไม่ใช่เหรอ
ไม่ลูกไฟแล้วเนี่ยเอา
อืมถ้าฟันสวยยิงเลย ยังอยู่ลูกไฟอีกอ่ะ หลบมาหน่อยก็ได้มั้ง
ไหนไม่มี
และที่ซ้อนอยู่นี่คืออะไรวะเนี่ย
มาแล้วเว้ย
โอ้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เชือก นี่คือตาย
ยังสามครั้ง
อ๋อมันสโลว์ให้นี่เองถึงว่าเมื่อกี้นี่คืออะไร ยังไม่มีใครมาแต่ระวังทางซ้ายแล้วกัน เผื่อมีตัวเมื่อกี้ เฮ้ยมาแล้ว ข้างหลัง สุดยอดไปเลยมันเหลืออีกทีหนึ่งไม่ใช่เหรอ เออ
เออ มีสามครั้งอ่ะ ข้าง ข้างหลังข้างบนแล้วก็ข้างหลังอีกรอบนึง
อืม จะพยายาม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟมาไฟมาเต็มเต็มเลย โอ้โหมีระเบิดแสงตายฮะ
<laughs> ท่าใหม่
มีงี้ด้วยเหรอ มีงี้ด้วย เพิ่งรู้ไม่เคยโดนอะไรมาก่อน ดู แทงท้องเลือดออกคอ สุดยอดไปเลย
เล่นนี้แหละอ่ะ มัน stealth ยากนะก็ <laughs> สองคนเนี่ย ไปอยู่ไหนแล้วอีกคนนึงเนี่ย
ข้างหลัง นั่นแหละ ตรงนั้นเลย เอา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 ยังไง ยังไง เดินมา เอ้ย อื้อหือ
เท่ไหมล่ะ
เออ เท่มากเลย
แล้วมันกลับมาตรงเนี้ยนะ
<laughs>
มันกลับให้เองนะเนี่ยไอ้จุดเนี้ย
อ๋อเหรอ ก็กด
Need to attack him from above now. Why not?
เฮ้ย มาแล้ว เห็นสิครับ
เห็นสิครับรออะไรล่ะเออ
ไปฝั่งนู้นข้างล่าง นั่นแหละข้างล่างอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวดูหลังให้
ไม่เคยรู้สึก stealth ขนาดนี้มาก่อนในชีวิต
เออ ไม่มีใครมา ไม่ไปฟันลูกแก้วเลยล่ะ ข้างบนน่ะ
น่ะ
เออ ได้
ไม่ได้
ฮัลโหล เออ ข้างบนซ้ายมือ ตัวประกอบ มันวิ่งมาแล้ว
อยากจะอยู่ข้างบนมันอ่ะแต่มันหาจุดอยู่ข้างบนยา
รถไฟก็มาแล้ว
กยาก
เฮ้ย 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 อื้อหือ หนีแล้วหนีหนีออกมา
อะไรอ่ะเฮ้ยนี่เร็ว
ข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหน้าหลังเลย ลงก่อนดีกว่าไหม
ลงก่อนดีกว่าไหม อยู่ไหนวะ
เฮ้ย ข้างหลังมาแล้ว
ขึ้น
ตัวข้างบนน่ะมีนะ แต่ยังไม่เห็น อื้อหือ ไม่ได้เห็นเลยเมื่อกี้ อ้าวเฮ้ย เอาตายแล้ว
ครบแล้วเหรอ
ไม่รู้สิ
ยังยังไม่ครบนะ
อ๋อแตก แตกแล้วไง แตกแล้วเฮือสร้างมาเองได้อีก เกิดเลยเกิด เกิด
เกิดอ่ะ
เกิดแล้วไปไงต่อล่ะครับ น่าจะเป็นอันบนมั้ง ใช่ไหม
เนี่ยโจมตีได้เลยทำยังไงก็ได้อ่ะตีได้ตีเลย
ดีได้ดีเลย
ให้
จัดไป นี่คือ skill assassin อุ๊บ
ไม่เคยมีดีขนาดนี้มาก่อนในชีวิต
เห็นไหม ทำเองแล้ว
ฮะ
ก็เมื่อกี้ล่องหนแล้วอะ
<laughs>
ล่องหนแล้วแต่ฟันโดนอะ อืม ดาบคู่สู้กับดาบเดี่ยว แถมมีกระดิ่งด้วย ลมพัด
อืม
ฟิว
ฉากที่เท่ที่สุดเหมาะสำหรับเอาไปทำเป็นวอลเปเปอร์
อืม slow motion อืม อืม
อืม
แล้วไงต่อ
นี่มันเรื่องอะไรกัน นายไม่ใช่นิโชคุนี่
เอา
นิโชคุหมายถึงพวกพวกนิโชคุ นั่น นั่นเธอนี่นะ ไม่น่าเชื่อเลย
เธอ
เสียงนั่น ความเจ็บปวดนั่น
เฮ้ย
โอ้ หน้าอกของฉัน อืม ราชินีแห่งเงาสินะ ยามิโกะสินะ แสดงตัวออกมาสิ เจ้าปีศาจ นี่มันกลอะไรกัน
อ้าวยังไม่โกะปีศาจหรอกเหรอ อึ้งสิครับ
ข้ามาเพื่อแก้แค้น เพื่อแก้แค้น สิ่งที่พวกเจ้าได้ทำสู่ดินแดนแห่งนี้ โดยพวกไคโฮะ เมื่อเช้ามาถึง ดินแดนแห่งนี้จะเป็นอิสระอีกครั้ง
อันนี้ใกล้เช้าแล้วเหรอ เล่นจะไม่รู้เลยเนี่ย
Aragami เขาไม่ได้ยินเจ้าหรอก อิสระเหรอ ฮะ
เดี๋ยว ถ้าไม่ได้ยินแล้วเมื่อกี้นี้มันฟันกูตั้งหลายฉับนี่คืออะไรฮะ อืม
แล้วก็ตกใจเล็กน้อย นี่นายรู้ไหมว่ากำลังปล่อยอะไรให้เป็นอิสระ นายกำลังก่อให้เกิดสงคราม และยุคของ นิโชกุจะ กลับมาอีกครั้ง ผู้คนหลายพันจะต้องตายเพราะเจ้า
หรือว่าไม่ได้ยินแต่เห็น น่าจะเห็นนะ
น่าจะได้ยินมั้ง ก็เหมือนกับที่เจ้าทำที่กับที่นี่ไง เจ้าจะไม่รู้อะไรหรอก
อืม
แล้วทำไมฉันต้องเชื่อใจ นายด้วยล่ะ ฉันให้โอกาสนายแก้แค้น หากว่าอะไร หากหัวหน้าของนาย ยอมแพ้คืนนี้ ฮะ แก้แค้นอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่อยากจะให้นายเชื่อฉันนะ แล้วก็ไม่อยากจะให้นายสงสารฉันด้วย แต่ว่า ข้าจะไม่ตายด้วยดาบของเจ้าหรอก ครับหนึ่งนะ อ่า ข้าจะไม่ให้เจ้า เอ่อ อะไรสักอย่างเกี่ยวกับการเสียสละของพวกเรา พวกไคโฮะ ทำสงครามนี้ การเสียสละจะต้องเกิดขึ้น
แล้วก็
แล้วก็
แล้วก็ อ้าวโผล่มาเฉย
Aragami วิ่งเร็ว
โอ้ระเบิดตัวเอง ก็คิดว่ามันจะล้มลงตาย
โอ้โห
อ้าวสุด ให้ลุกได้ ยามิโกะหาย
โอ้โห เหมือนซาวประกอบแม็กเพน
อืม อ่ะยังอยู่นี่หว่า
Aragami ไม่พูดอะไร อืม นายนี่ทำให้ฉันตกใจตลอดเลยสินะ เจ้ารอดได้ยังไงนั่นน่ะ
ทำไมรู้
ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ไม่รู้สิ มันก็แค่เกิดขึ้น แค่เกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอ โอ้ยังไงก็ตาม เจ้าทำได้แล้ว ฮิคารุตายแล้ว นั่นเป็นกัปตันคนสุดท้ายของไคโฮะ เจ้าทำได้ อืม ดูเหมือนเขาไม่ค่อยอยู่ในสภาพที่พร้อมเท่าไหร่ และเขาเรียกเจ้าว่าราชินีแห่งความมืด ยามิโกะ เขาหมายความว่ายังไง เอ่อ ความจริงแล้ว
เงียบกิ๊บ
ข้ากำลังจะบอกเจ้า เมื่อเราเสร็จเรื่องนี้ ก็พูดมาเลยสิ ข้าคือราชินีแห่งความมืด
อืมง่ายเนาะ เออ
ฉันรู้ว่าฉันควรจะบอกเจ้าก่อน ตั้งแต่ตอนที่เรียกเจ้ามา แต่ว่าฉันกลัว กลัวว่า เอ่อ เออ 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 ฉันกลัวนั่นแหละถูกแล้ว แต่ประโยชน์ต่อจากนั้นก็จะเป็น แต่ว่าสิ่งที่ฉันพูดน่ะ ก็ไม่ได้โกหกซะทุกอย่างนะ
แต่ว่ามีส่วนโกหกมากสินะ
แน่นอนสิ ถ้าอย่างนั้น เธอก็คือเทพเจ้าอย่างนั้นเหรอ ไม่ ฉันไม่ใช่เทพเจ้า ไม่ใช่แบบนั้น ฉันก็แค่มีพลังมากกว่าคนปกติทั่วไป แล้วทำไมเธอถึงไม่บอกฉัน ก็ หาก ท่าน เอ่อ รู้ว่าฉันเป็นเทพหรืออะไรแบบนั้น ท่านอาจจะคงรู้สึกเหมือนถูกจับ เหมือนหนู สิ่งเดียวที่จะช่วย ให้เราทำภารกิจนี้สำเร็จได้ก็คือ อย่าบอกกันเลยดีกว่า ประมาณนั้น
อืม
เจ้าอายอย่างนั้นเหรอ เราไม่มีเวลาสำหรับเรื่องนี้นะยามิโกะ โกหกไม่ช่วยเรา เข้าใจไหม เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ต่อจากนี้ฉันสัญญาจะไม่โกหกอีก
เอาแค่เนี้ย ไม่อะไรเลยเหรอ ก่อนนั้นนั่นควรบอกความจริงทั้งหมดก่อนดีกว่าไหม โอ้โห
มีไหม
อี
โอ้แข็งห่วยมาก
<laughs> เอ๊ะไม่กี่นาทีเนี่ยสิบเอ็ดนาทีเหรอ มันจะนานกว่านั้นนะความรู้สึก ก็จบไปแล้วนะสำหรับ part นี้แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับบ๊ายบาย